รายงานข่าวสุขภาวะภาคกลาง สานใจสานพลัง
รายงานข่าวสุขภาวะภาคกลาง สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังสถานีวิทยุและโทรทัศน์สุขภาพแห่งชาติ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพจัดทำต้นแบบอาคารแยกโรคสามชั้น ป้องกันการแพร่เชื้อในโรงพยาบาลประสิทธิภาพสูง ประหยัดค่าก่อสร้าง ประหยัดพลังงาน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ใช้งานได้จริง ปลอดภัยทั้งผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจและบุคลากรทางการแพทย์นายแพทย์ประภาส จิตตาสิรินุวัตร รองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกล่าวว่า ห้องแยกโรคติดเชื้อเป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลในการจัดการผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงในการแพร่กระจายเชื้อจากบุคคลหนึ่งสู่บุคคลหนึ่ง โดยเฉพาะผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจ เช่น ไข้หวัดใหญ่ วัณโรคที่สามารถแพร่เชื้อโรคแก่ผู้อื่น โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ได้โรงพยาบาลจะมีห้องแยกโรคเพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ ซึ่งโดยปกติแล้วการก่อสร้างห้องแยกโรคนั้นมีต้นทุนต่อหนึ่งเตียงสูงมาก ต้องติดตั้งอุปกรณ์ราคาแพง ทำให้โรงพยาบาลแต่ละแห่งไม่สามารถก่อสร้างห้องแยกโรคติดเชื้อได้เพียงพอต่อความต้องการได้ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ โดยกองแบบแผนจึงได้จัดทำต้นแบบอาคารแยกโรคติดเชื้อเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อในโรงพยาบาลที่มีประสิทธิภาพสูง ประหยัดค่าก่อสร้าง ประหยัดพลังงาน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมใช้งานได้จริง ปลอดภัยต่อทั้งผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ นายแพทย์ประภาสกล่าวต่อว่า อาคารแยกโรคติดเชื้อ สาม ชั้น สามารถรองรับผู้ป่วยได้ ยี่สิบแปด เตียง แบ่งออกเป็นห้องแยกโรคแบบห้องรวม สิบแปด เตียง ห้องแยกโรคแบบเดี่ยว สอง เตียง และห้องพิเศษ แปด เตียง มีการระบายอากาศแบบผสมผสาน ด้วยการใช้ระบบเครื่องกลสมรรถภาพ สมรรถนะสูง ปรับอากาศ และด้วยวิธีแบบธรรมชาติในบางพื้นที่โดยชั้นที่หนึ่ง เป็นห้องติดต่อสอบถาม ลงทะเบียน ผู้ป่วย ห้องจ่ายยา ที่พักรอ ห้องเอ็กซเรย์ และห้องปฏิบัติทางการแพทย์ ชั้นสอง เป็นห้องผู้ป่วยแยกโรคติดเชื้อแบบห้องรวม และห้องแยกโรคเดี่ยว ชั้นสาม เป็นห้องพิเศษ ซึ่งเป็นห้องพักเดี่ยวที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ อย่างครบครัน มีการกั้นแบ่งพื้นที่เอื้อให้บุคลากรทางการแพทย์และพยาบาลสามารถติดตามมองเห็นผู้ป่วยได้อย่างใกล้ชิด บริเวณชั้นหนึ่งมีการประยุกต์ ให้สามารถใช้การระบายอากาศได้ด้วยวิธีธรรมชาติ โดยในกระบวนการออกแบบอาคารได้นำแบบจำลองสารสนเทศอาคารมาตรวจวัดสมรรถนะอาคารด้านการระบายอากาศด้วยการใช้โปรแกรมเพื่อศึกษาการระบายอากาศด้วยวิธีธรรมชาติ ห้องโถงพักคอยหลักชั้นหนึ่งให้อากาศสามารถถ่ายเทได้สะดวก ป้องกันการแพร่เชื้อทางระบบทางเดินหายใจจากผู้ป่วยสู่ผู้อื่นและลดการใช้พลังงานในระบบปรับอากาศ อาคารนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการได้แก่ลิฟต์ทางลาดบันไดที่เป็นไปตามมาตรฐาน ทั้งนี้กองแบบแผนได้ทำการตรวจวัดสมรรถนะด้านพลังงานของอาคารนี้ด้วยเครื่องมือ โดยการใช้ระบบ พบว่าอาคารหลังนี้ใช้พลังงานต่อตารางเมตรต่อปีน้อยกว่าอาคารอ้างอิงของเกณฑ์ ของสถาบันอาคารเขียวไทยสูงถึง สามสิบเจ็ดจุดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้อาคารนี้ประหยัดพลังงานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยการใช้เครื่องมือและกระบวนการดังกล่าวนั้น จะสามารถทำให้ผู้ใช้อาคารมั่นใจถึงประสิทธิภาพของอาคารหลังนี้ นอกจากนี้อาคารนี้ใช้ระบบแบบจำลองสารสนเทศในกระบวนการออกแบบทำให้ผู้ใช้อาคารสามารถปรับเปลี่ยนแบบให้สอดคล้องตามความต้องการได้อย่างสะดวก และอาคารนี้ใช้วัสดุก่อสร้างที่ได้มาตรฐานมีความคุ้มค่าเหมาะสมกับการนำไปใช้ในทุกภูมิภาคของประเทศ ทั้งนี้โรงพยาบาลที่สนใจต้นแบบอาคารผู้ป่วยแยกโรคสามชั้น สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ดอกเตอร์ณัฐสิทธิ์สมบูรณ์วิทย์ กองแบบแผนกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ จารุณีกฐินหอมสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เพื่อสุขภาพ หนึ่งร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์ นักข่าวสุขภาวะภาคกลางรายงาน
รายงานข่าวสุขภาวะภาคกลาง สานใจสานพลัง